เชือกนี้
อยากอุ้มยังเลยอ่ะ
ของหนู ของหนูหล่น
อยากอุ้มหนูอ่ะ
เลยอ่ะ
ดูดิ
ไอร้อนขึ้นมาละ
ของหนูไอร้อนเยอะกว่าใครอ่ะ ดูดิของหนู
ไหนไข่ของเฮงอันไหน
นู่นน่ะเชือกนี้
ฮะของหนูเหรอนั่นน่ะ
โอเค โอ้โหไข่เต็มเลยอันนู้นของณิชา นี่ของพี่เฮง มีอยู่หลายตะกร้า
อันเดี๋ยวสระว่ายน้ำ
ไอน้ำขึ้นมาเลยเนี่ย น้ำพุร้อน
ได้ยังเนี่ยพ่อ
น้ำพุร้อนอะไรนะน้ำพุร้อนแม่จอก
ของหนูได้ยัง ของหนูได้ยัง
ยังไม่ถึงลูก ของเฮง7 นาทีของณิชา10เฮ้ยของณิชา9 นาที
อ้าวตรงนี้มันไม่ร้อนเหรอคะทำไมมันไม่มีไออ่ะ
การลวกไข่ในบ่อน้ำพุร้อนแม่จอก ลวกสุก9 นาทีถ้าลวกแบบยางมะตูม7 นาที แต่ถ้าเกิดลวกแบบ ไข่ลวกธรรมดา ไม่สุก4 นาที
พ่อถ่ายวิดีโอลงไปเลย
ตะกร้าเล็ก50 บาท กี่ฟองรู้8 7 6 7 ฟอง
อันนี้นะครับของผมอ่ะ อันนี้ของผม
พี่อย่าเพิ่งเอาขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอครบ7 นาทีแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ของผมนะครับ ถ้าเกิดของน้องจะรออีกนาน
น้อง9 นาทีส่วนนั้นก็จะเป็นไข่ที่เขาใส่ตะกร้าไว้นะราคา100 บาทกับ50 บาท
อยากกินไข่ปลาดู
ไอร้อนจากบ่อน้ำพุธรรมชาติ